เลขงวดนี้มาแล้วค่ะ กับลอลิงเพื่อนบ้านเรา วันนี้จะพามาดูเลขเด็ด เป็นเลขเปิดไพ่ยิปซีของอาจารย์มงคลลอดเที่ยงธรรมค่ะ ใครอยากได้แนวทางรวยวันนี้ดูให้จบคลิปนะคะ รับรองว่ารอบ 2 ทุ่มครึ่งวันนี้ทุกคนได้รับทรัพย์แน่นอนค่ะ เหมือนรอบที่ผ่านมานำเลขมาฝากเลขก็เข้าทุกงวดเลยนะคะ ใครที่พลาดไปวันนี้ต้องมาตามแล้วนะคะ ไม่รอช้าแล้วค่ะ ไปดูเลขที่อาจารย์ให้ดีกว่าค่ะ วันนี้อาจารย์ให้เลขเด่นมาเป็นเลข 8 นะคะ รอบที่แล้ววันพุธที่ผ่านมาเลขออก 83 นะคะ แล้วเลข 8 จะมาอีกไหมนะ ตามไปดูเลขมงคล 3 ตัวที่อาจารย์ให้มาดีกว่าค่ะ วันนี้อาจารย์ให้มามีเลข 2 เลข 8 และเลข 7 ค่ะ
Wow.
ลองนำไปลุ้นกับเพื่อนบ้านเราวันนี้ดูนะคะ อาจจะรับทรัพย์ก็ได้นะคะ ส่วนใครที่จับคู่ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ อาจารย์เขาจับคู่เลขมาให้แล้ว อาจารย์ให้เลขมาทั้งหมด 6 คู่นะคะ ประกอบไปด้วยเลข 22 88 77 นอกจากเลขเบิ้ลแล้วก็ยังมีเลข 28 72 87 ตอนซื้อก็อย่าลืมกลับเลขนะคะ จะได้ไม่พลาด นอกจากกลับเลขกันพลาดแล้ว เราจะไม่พลาดที่จะแปลงเลขด้วยค่ะ วันนี้ทางช่องเลขงวดนี้เราแปลงเลขมาให้ด้วยนะคะ ในเลขมงคลของอาจารย์มีเลข 7 วันนี้ทางช่องเลขงวดนี้ เราแปลงเลขมาให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมจับคู่เลขเด็ดมาให้ด้วย ทางช่องได้จับเลข 4 มา 6 คู่นะคะ จะมีเลข 34 44 04 64 14 และ 24 ค่ะ มีเลขที่เล็งไว้หรือเปล่าคะ มีเลขที่ตรงใจหรือเปล่า ถ้ายังไม่มีมาตามต่อกับแนวทางของทางช่องเราดีกว่าค่ะ ทางช่องเราวันพุธที่ผ่านมานะคะ ให้เลขนักวิ่งไป 2 ตัวเลข 48 เข้าล่างเพื่อนบ้านเต็มๆเลยกับ 48 ค่ะ ใครนำเลข 48 รอบที่แล้วไปจับรูดจับวิ่งรวยกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยทีเดียว วันนี้เราไม่พลาดที่จะมาแบ่งปันทุกคนที่ติดตามช่องเราอยู่นะคะ ช่องเลขงวดนี้เราทำการเจาะมาให้เหมือนเดิมนะคะ จะมีเลข 2 ตัวสำหรับนักวิ่งนะคะ หรือใครจะนำมาจับคู่ก็โดนเต็มๆเหมือนงวดที่แล้วได้เลยค่ะ และจะไม่พลาดเลขวินที่ทำการเจาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เลขวินให้มา 4 ตัวเหมือนเดิมนะคะ มีเลข 1 5 0 7 ค่ะ ส่วนใครงบน้อยอยากโดน 3 โตเต็มๆ รับได้เลยนะคะ ทางช่องเจาะมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้ทุกคนได้รับทรัพย์กันทั่วหน้านะคะ และอย่าลืมติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดเลขดีๆ แบบนี้อีก รับรองว่างวดนี้ได้รวยด้วยกันแน่นอนค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับเลขงวดนี้